สำหรับ การเจริญ สติปัฏฐานสี่ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงเที่ยวไป ในดินแดนอันเป็นดินแดนแห่งบิดาของตน เมื่อเที่ยวไปในดินแดนแห่งบิดาของตนแล้ว มารทั้งหลาย จะไม่ได้ช่อง มารทั้งหลายจะไม่ได้โอกาส มารก็คือ สิ่งที่จะทำลาย ความดีงามที่จะพึงได้พึงถึง ที่ได้เคยอธิบายไปแล้ว เช่นขันธมาร มารคือเบญจขันธ์ สภาพร่างกาย ที่ไม่พร้อม การประพฤติปฏิบัติ ก็จะเป็นไปได้ลำบาก ในเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติธรรม บางครั้งขันธมารก็มารบกวน บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ทำให้ ต้องเลิกล้มการปฏิบัติ กิเลสมาร มารคือกิเลส ที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เวลาที่เราจะทำความดีกิเลสก็คอยดึงเอาไว้ อย่าเพิ่งทำ เวลาจะทำก็ให้เลิก พยายามฉุดรั้งให้เราเป็นไปตามอำนาจ ของกิเลส บางครั้งความเกียจคร้าน การที่ เรามาประพฤติปฏิบัติ เป็นการสั่งสมคุณงามความดี กิเลสในใจก็จะ คอยรบกวน ทำให้เราเลิกล้ม ความตั้งใจอย่างนี้ก็มี เช่นพระพุทธองค์ก็ทรงชนะมาร ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นมารเหล่านี้ก็จะเป็น สิ่งที่จะคอยขัดขวางการทำความดี พระพุทธองค์ให้เราได้ เที่ยวไปในดินแดนแห่งบิดาของตน มารทั้งหลายจะไม่ได้ช่อง มารทั้งหลายจะไม่ได้โอกาส เหมือนลิงที่อยู่ในป่าหิมพานต์ ในป่าหิมพานต์นั้นมีลิงเป็นจำนวนมาก ลิงนั้นก็มีสองจำพวก จำพวกแรกคือจะมีจำพวกที่มีความฉลาด เวลาจะไปหากินก็จะ ไปหาสถานที่ ที่มีความปลอดภัย ก็จะได้อาหารมา กินประทังชีวิต แต่ลิงอีกจำพวกหนึ่งเป็นลิงที่โง่ ไม่รู้ทางไหนเป็นทางที่มีอันตราย ทางไหนไม่มีอันตราย เวลาจะไปแสวงหาอาหาร ก็ไปในทางที่มีความอันตราย ทีนี้ก็ไปเจอ ต้นไม้ต้นหนึ่ง นายพรานก็เอาตัง ตังก็คือยางเหนียวของต้นไม้เนี่ยมาติด เพื่อที่จะใช้ดักสัตว์ ลิงไปเห็น ก็เอามือไปจับ มือก็ติดตัง เอามืออีกข้างหนึ่งไปยันออกอีกข้างก็ติดตัง เอาเท้าไปยันเพื่อจะดันตัวออกมาเท้าก็ติดตังอีก ก็เอาเท้าอีกข้างมายันเพื่อจะดันตัวให้ออกก็ติดตังทั้งมือทั้งเท้า สุดท้ายก็เอาปากกัดเพื่อที่จะออกจากตังปากก็ติดอีก เพราะนั้นเมื่อนายพรานได้ มาถึงที่นั้นก็จับลิงนั้นไปได้ตามความปรารถนา ฉะนั้นการที่ ลิงไม่สามารถที่จะรู้ว่าทางไหนอันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ย ก็จึงไปสถานที่ที่มีความอันตรายไม่ปลอดภัยก็ได้รับทุกโทษ ตามที่นายพรานต้องการ พระพุทธองค์จึงให้พุทธบริษัทสี่เนี่ย ได้เที่ยวไปสู่ที่เป็นที่โคจรก็เรียกว่าโคจรสัมปชัญญะ สถานที่ที่เที่ยวไป อันเป็นที่โคจรแห่งบิดาของตน ถ้าเที่ยวไปแล้วมารจะไม่ได้ช่องมารจะไม่ได้โอกาส ที่นั้นก็คือการที่เรามาเที่ยวอยู่ใน สติปัฏฐานสี่ คือการพิจารณาเห็นกายในกาย การพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย การพิจารณาเห็นจิตในจิต และการพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย เมื่อเราเที่ยวไปใน สติปัฏฐานสี่ถือว่าเป็นดินแดนแห่งบิดา ของตน นั้นมารก็จะไม่ได้ช่องมารจะไม่ได้โอกาส อย่างที่ทุกท่านกำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ เป็นนั้นการกำหนดสติให้อยู่กับกายอยู่กับเวทนาอยู่กับจิตและอยู่กับธรรมถือว่า เป็นโคจรสัมปชัญญะ เป็นสิ่งที่เราควรเที่ยวไป เมื่อเราเที่ยวไปแล้วเราก็เจริญด้วยกุศลธรรม คือสติสมาธิแล้วก็ปัญญา คำว่าสัมปชัญญะ แปลว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ฉะนั้นองค์ธรรมก็คือตัวปัญญา เมื่อเรามีสัมปชัญญะ เราก็จะมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาขณะนี้ เรานั่งเป็นอย่างไร ตัวตรงหรือไม่ตรง บางคนขณะนั่ง เรามีความรู้สึกว่าตัวเราเอน นั้นเมื่อเรารู้สึกตัวเอนแล้วเราก็ค่อยๆกำหนด ค่อยๆกลับดึงตัวกลับหนอกลับหนอพอตรงก็ตรงหนอ ความรู้สึกตัวก็จะทำให้เรานั่งได้ตัวตรง แล้วก็ทำให้สติของเรามีความตั้งมั่น ฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติเราต้องมีสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ก็จะช่วยให้การประพฤติปฏิบัติของเรานั้น พัฒนาขึ้นโดยลำดับ นั้นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะต้องพยายามสำรวมสังวรก็คือพยายามเก็บสายตาให้ได้ เพราะสายตานั้นจะทำให้อกุศลเข้ามาสู่ใจเราได้ง่าย เราต้องเก็บสายตา แล้วการปฏิบัติเราจะดีขึ้น มองต่ำๆอย่ามองสูง ในพระวินัยของพระภิกษุ จะมี ข้อปฏิบัติก็เรียกเสขียวัตร เวลาเข้าบ้านเข้าละแวกบ้านเดินบิณฑบาต ให้ทอดสายตาลงชั่วแอก โอกขิตจักขุ ก็คือทอดสายตาลงชั่วแอกประมาณสี่ศอก แต่ถ้าเรามองต่ำอกุศลหรือกิเลสก็จะเข้าสู่จิตเราได้ยาก ดังนั้นเวลาปฏิบัติ เราแค่ดูว่าบุคคลนั้นสำรวมสายตาได้หรือไม่ ถ้าสำรวมสายตาได้ไม่มองโน่นมองนี่ขณะที่เราปฏิบัติหรือเดินจงกรม บุคคลนั้นก็จะมีสมาธิที่ดีขึ้น แต่ถ้าเรามองไปรอบๆตัว ขณะที่เราเดินจงกรม เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ประสบกับสมาธิ เพราะจิตเราก็จะคิดออกไปในเรื่องอื่นขณะที่เราประสบ อารมณ์ทางตา สองก็คือต้องพยายามปิดวาจาสำรวมวาจาพูดให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นหรือสอบอารมณ์กับพระวิปัสสนาจารย์ เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องให้ดีขึ้น เราก็จะเกิดการพัฒนาในการปฏิบัติแต่ละวัน สามต้องพยายามเคลื่อนไหวร่างกายของเราให้ช้าลง ขณะปฏิบัติเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเหมือนกับเราอยู่ที่บ้านหรือเราทำงานเพราะเราต้องแข่งกับเวลา เรามาประพฤติปฏิบัตินั้น เราต้องพยายามทำให้ช้าลง การทำอะไรให้ช้าลงอย่างมีสติ สติของเราก็จะเกิดการพัฒนามากขึ้น ถ้าเราทำอะไรเร็วๆสิ่งนั้นก็เสร็จเร็วแต่เราจะไม่เห็นอาการ วิปัสสนากรรมฐานก็คือการที่เราไปกำหนดดูแล้วรู้ตามอาการ อาการยืนอาการนั่งอาการนอน อาการคู้อาการเหยียดอาการพองอาการยุบ สิ่งต่างๆที่เราได้กำหนดดูแล้วรู้ตามอาการก็จะเป็นประสบการณ์ เป็น ตัวปัญญาที่จะทำให้เกิดความเข้าใจในสภาวธรรมที่เกิดขึ้นทั้งทางกายและทางใจ บางคนอาจจะดูกายอย่างเดียวแต่ไม่ได้ดูใจหรือจิต บุคคลนั้นก็จะไม่ทันกับความคิดความฟุ้ง หรืออารมณ์ที่มากระทบใจ บางคนดูใจอย่างเดียวแต่ไม่ดูกาย เพราะนั้น การที่เราประกอบหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมีกายเป็นส่วนร่วม เพราะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติเราก็ต้องดูทั้งกายทั้งใจ แต่พระพุทธศาสนานั้นเน้นเรื่องใจเป็นใหญ่ ถ้ามีใจเป็นผู้สั่งหรือเป็นเหตุกายจึงมีการเคลื่อนไหว แต่เมื่อเรากำหนดที่ใจแล้วเราก็มาดูกายขณะที่มีการเคลื่อนไหวสติสมาธิของเราก็จะเกิด พัฒนามากขึ้น เช่นการโค้งการเหยียดอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการ กำหนดดูแล้วรู้ตามอาการเนี่ยก็จะช่วยให้ เราจะมีประสบการณ์ในการปฏิบัติมากยิ่งขึ้น นี่คือวิธีการที่เราจะใช้ในการฝึกพยายามเก็บสายตาให้ได้ มองต่ำๆอย่ามองสูง พยายามปิดวาจาสำรวมวาจา ทำให้ช้าลงแล้วก็ สังเกตดูแล้วรู้ตามอาการ ก็จะช่วยให้การปฏิบัติของเรานั้น พัฒนาขึ้นโดยลำดับในแต่ละวัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา เราก็จะได้มาฝึกฝนพัฒนาตนเพื่อ ให้เป็นการพัฒนาสติให้เกิดขึ้นกับเรา และเป็นพุทธบูชา บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ ซึ่งวันนี้ ก็จะมีกิจกรรมพิเศษ ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ก็จะมีพิธีถวาย องค์พระประธานที่อยู่บนศาลาชั้นสอง ซึ่งทำพิธีหล่อ ในวันวางศิลาฤกษ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำพิธีหล่อณสถานที่นี้ แล้วก็ นำมาประดิษฐานช่วงที่ก่อนจะมุงหลังคาชั้นบน ทีนี้พอเราใช้แล้ว ก็ยังไม่ได้ปิดทอง ล่วงเลยมาเป็นเวลาประมาณเก้าปี กว่าจะทำอาคาร ชั้นล่างเสร็จแล้วก็ชั้นบนมุงหลังคาติดฝ้าเรียบร้อย ก็ยังไม่เรียบร้อยดีมีแต่พื้นยังไม่เรียบร้อยดี ฉะนั้นเจ้าภาพ มีความประสงค์ที่จะปิดทอง ก็ได้ปิดทองเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็จะทำพิธีถวาย ถวายเพื่อให้เป็น พุทธบูชาถวายในวันที่พระพุทธเจ้าได้ ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานก็คือวันวิสาขะ เป็นวันพระพุทธเจ้า ทุกท่านได้มาปฏิบัติณสถานที่นี้ก็ถือว่ามีโอกาส ถึงแม้เราจะไม่ได้ มาร่วมหรือบางคนได้มาร่วมแล้ววันนี้ เราก็จะได้ บันทึกเอาไว้ เป็น สิ่งที่อยู่ในใจเราว่าเราได้ถวายองค์พระปฏิมาที่ เราได้ถวายในพระพุทธศาสนา องค์บนนั้นชื่อว่า พระพุทธมุนินศาสดา เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสมัยสุโขทัย เพราะนั้นการที่ เราได้มาปฏิบัติใน ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีถ้าเรามาช่วงอื่นก็คงไม่มีโอกาส วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะได้ถวาย ดังนั้นในช่วงที่ เวลาประมาณ สิบนาฬิกา เราก็จะไปขึ้นไปพร้อมพร้อมกันทำพิธีถวาย องค์พระประธานร่วมกับ คณะเจ้าภาพกิโยม อัชราจิระวิวัฒเสรีท่านได้ เสียสละปัจจัย มารับเป็นเจ้าภาพในการ ทำพระประธาน ซึ่งองค์ข้างบนนี้ เมื่อเก้าปีที่แล้ว ทั้งหล่อด้วยทองเหลืองแล้วก็ปิดทอง เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทชั้นบน เพราะนั้นวันนี้ ท่านจะมาทำพิธีการ ถวายแด่ พระคุณเจ้า ซึ่งมีพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อมาเป็นประธาน แต่ในเวลาสิบนาฬิกาเราก็จะได้ขึ้นไปพร้อมในการที่จะร่วมพิธีถวาย เสร็จแล้วพระสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่มีเป็นมงคล เมื่อเจริญพระพุทธมนต์เสร็จเราก็ไปรับประทานอาหารในช่วงตอนเพล วันนี้อาจจะช้านิดหนึ่ง แต่เราได้ร่วมพิธีในการถวาย พระพุทธมุนินศาสดา แด่เจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ ท่านก็ได้มาเป็นประธานในพิธีหล่อ ท่านก็เฉลิมพระนามเพิ่ม ที่อาตมาได้ตั้งว่าพระพุทธมุนินศาสดา ท่านก็เลยขอเฉลิมพระนามเพิ่มว่า พระพุทธมุนิน อัคคมหาศาสดาโลก ตอนนั้นมีภาพยนตร์เรื่อง อะไรมหาศาสดาโลกเนี่ยท่านก็เลยเฉลิมพระนามเพิ่มเป็น พระพุทธมุนินอัคคมหาศาสดาโลก องค์ข้างบนนั้น ฉะนั้นในช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะได้เดินจงกรมนั่งสมาธิสักหนึ่งบัลลังก์ เสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาประมาณสิบนาฬิกาเราก็จะขึ้นไป ทำพิธีถวายพระพุทธรูป ในช่วง สิบนาฬิกาตรง นั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นพุทธบูชา ในช่วงเช้านี้สักหนึ่งบัลลังก์ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ